มาเด้อจ้าพี่น้องจ้าตำหนวดปลาหมึกจ้า เป็นสีบสวง เมนูแก้แห้งค่ะมื้อนี้โคกนักอีกแล้วขี้คร้านเปลี่ยน วางก่อน ขนมจีนอยู่ด้านล่างนะคะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นหนวดหมึกกระดองค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยลืมบักสตอ แป๊บหนึ่ง นี่จ้ามาแล้วจ้า บักสตอ เม็ดสตอนะคะ โรยลงไป มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มากินเลย อันนี้ลูกแรดิช อืม ขนมจีน เส้นยาวๆ อืม แบบมึก กรอบดีเป็นตาหน้า ใส่บักพริกหลายๆแซ่บอืม ของเหม็น มักใส่ต่อแซ่บ และดีดออนดีดีมื้อเนี่ย อืม แล้วสิดีดใส่ตาบัดนี้อืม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  อืมไม่จะน่าลืม ลืมกระดาษทิชชู่อีกแล้ว หนวดหมึกกระดอง ใหญ่ๆกรอบๆเด้งๆ สวง สงกรานต์มีใครไปเล่นที่ไหนบ้างคะ ม่วนบอ ขับรถมาทำงาน ขับรถกลับมาทำงาน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง รถล้าล่ะ มะเขือเทศ มากิน กินมะเขือเทศจะได้ผิวพรรณดีๆ หนวดปลาหมึก อืม แซ่บมิแต่น่าแซ่บๆมือ เฮ้ยมันหิว เฮ้ยมันแห้ง ขนมจีน อยู่ด้านล่าง แอบเผ็ด แต่ก็แซ่บ ขนมจีน บักสะตอ ปกติผู้ใดบ่มีบักสะตอ เม็ดกระถินก็ยั่วคือกันจ้า ผักหยัง คือแซ่บครับ ตื่นเช้าไปแมคโครมามื้อนี้ เป็นไร ตื่นขึ้นมาคือเป็นจั่งซี้ คือเป็นบ่ส่วง หาแนว มากินแก้แห้งก่อนนะวะ เทศกาลสงกรานต์ ดื่มหนักไปหน่อย ดื่มหลายก็บ่ดีพี่น้อง กินพอประมาณ อย่าให้มันกินเจ้าของ สังสรรค์ได้ตามบางเวลา นั่นไม่เทศกาล โอกาสดีๆ มันมากินซุมื้อหัวล้าน้ำเด้ เสียการเสียงานเด้แบบนั้น แซ่บ หนวดหมึกกระดอง เป็นอะไรที่อร่อยมาก กรอบเด้ง ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยสำหรับไอ หนวดหมึกทาโกะกับบะแสบปะเนี่ย หนวดหมึกสายก็ อีกฟิลหนึ่งเนาะ ปานมาแสบแท้ คืออยากตำบักย่อมไหมพี่น้อง จักสิไปหาใส่ มันบ่แม่นน้ำบานเฮาเนาะ อยากกินที่แบบว่า สดๆจากต้น ตำใส่ขิง แซ่บ เข้ากัน สิมีคนหลับตาบ่ฮึ อย่ามันกระเด็นเข้าตา มีส่วนที่เป็นเอ็นด้วยนะคะ กรอบเพื่อก่อน หืม มีผู้ใดถือเลขเนี่ย ขอเสียงคนถูกหวยหน่อยค่ะ ผู้ใดถือเลขมาเลี้ยงน้ำอัดลมไอแน่เด้อ <laughs> แซ่บ ส่วงอีหลีบ่ตัว ส่วงเราก็ไปกินอีกตัวปะเนี่ย ที่กาญจนบุรี มีวันไหลวันที่สิบเจ็ดเด้อพี่น้อง สำหรับใครที่ อยากออกมาเที่ยว เมืองกาญก็เป็นเมืองน่าเที่ยวเด้อ มีวัดมีน้ำตก ภูเขา หลาย ที่เที่ยวแบบธรรมชาตินะนะ อยู่ใกล้กรุงเทพ ร้อยยี่สิบกว่าโล ไม่ไกลนะ สองชั่วโมงก็ถึงแล้ว มักสตอ ไม่ไม่กรอบด้วยดิ แซ่บ เอ็นปลาหมึก อะไรเนาะ อิ่ม น้ำลิ้นจี่ เอาหลอดออกก่อน แซ่บ กับขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปละจ้า บ๊ายบาย